ต่อไปนะฮะจะเป็นการไล่ chromatic แบบหนึ่งนะฮะซึ่งเป็น chromatic ที่นิยมไล่กันนะฮะเป็นรูปตัว V นะฮะ โดยเราจะเล่นเป็น chromatic เริ่มจากนิ้วชี้นะฮะพอเปลี่ยนสายเนี่ยก็จะขยับหนึ่งช่อง พอถึงสายล่างสุดเนี่ยก็จะซ้ำหนึ่งทีและขยับหนึ่งช่องเวลาขึ้นด้วยนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ลักษณะการเล่นนะครับผมเดี๋ยวมาดูช้าๆอีกทีนะฮะ เริ่มจากเล่น chromatic พอเราเปลี่ยนสายปุ๊บเนี่ยเราก็ขยับหนึ่งช่อง ขยับหนึ่งช่องลงมาเรื่อยๆนะฮะ พอถึงสายล่างสุดเนี่ย เราจะซ้ำสายล่างนะครับผม โดยการขยับหนึ่งช่องนะครับผม จากนั้นก็จะเปลี่ยนสายนะครับผมแล้วก็ขยับหนึ่งช่อง ถ้าทำถูกนะครับผมจะมาจบที่เฟสที่สิบสองพอดีนิ้วชี้เราอยู่ที่เฟสที่สิบสองพอดีนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดมันจบไม่ถูกเนี่ย แสดงว่าเราอาจจะเล่นเกินหรือว่าเล่นขาดไปนะฮะ อันนี้วิธีเช็คนะฮะ เมื่อเราจบเล่นจนจบแล้วเนี่ยจบชุดมาแล้วเนี่ยนิ้วชี้เราจะอยู่เฟสที่สิบสองนะฮะ สำหรับคนที่หลงใหลในการโซโล่เช่นคุณ เราจะสอนคุณตั้งแต่สเกลพื้นฐาน เทคนิคต่างๆในการโซโล่ รวมไปถึง lick ต่างๆที่มีมากมายให้คุณได้ฝึกซ้อมถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ lick โดยเริ่มจากโซโล่ lick ง่ายๆ พัฒนาสู่โซโล่ที่มีความยากและใช้เทคนิคหลายๆอย่างเข้ารวมกัน ถ้านิ้วของคุณไม่มีแรงเรามีแบบเรียน warm up สามสิบสามบทที่จะเพิ่มกำลังนิ้วให้คุณ และมีแบบเรียน power chord พื้นฐานมากถึงหกสิบเอ็ดบท ให้คุณได้ฝึกซ้อม rhythm และจังหวะ รวมถึงเก้าสิบบทที่เกี่ยวกับการตีคอร์ดและการจับคอร์ด นอกจากนี้คุณจะได้เรียนทฤษฎีดนตรีมากถึงห้าสิบบทสอนคุณตั้งแต่พื้นฐานยันการวางโครงสร้างเพลง และยังไม่รวมแบบเรียนต่างๆที่เราจะอัปเดตเพิ่มให้คุณในอนาคต โดยคุณจ่ายเงินเพียงแค่ครั้งเดียว ในราคาโปรโมชั่น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เรียนกีตาร์อย่างผู้ชนะกับเราที่ GuitarJump